สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ กลับมาเจออ้อมอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับรายการนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ ก็ จะเป็นรายการที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลนะคะ แล้วก็ประสบการณ์นะคะ วิธีพิชิตใจหนุ่มญี่ปุ่น แล้วก็เรื่องราวอีกต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่อ้อมจะมาเปิดแชร์ให้ฟังนะคะ ส่วนใหญ่ข้อมูลที่อ้อมมาเปิดแชร์อ้อมก็จะไปหาข้อมูลมาบ้าง แล้วก็จากการสอบถามจากสามีมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็มาเอามาแชร์ เรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้ดีๆให้กับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มีความสนใจในเรื่องนี้นะคะ โอเค ส่วนวันนี้นะคะ วันนี้อ้อมจะ จะมาพูดนะคะ ถึงเกี่ยวกับ เรียกว่ามุมมองนะคะ มุมมองเรียกว่า มุมมองทางด้านเรื่องศัลยกรรมอะค่ะ คืออ้อมตั้งหัวเรื่องไว้เลยนะคะ ก็คือ อ่า ผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ไม่สนใจผู้หญิงที่ศัลยกรรมจริงหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ เพราะอะไร อันนี้คือ อ่า จากที่อ้อมได้พูดคุยกับ อ่า สามีของอ้อมนะคะ หลักๆก็คือเขาก็บอกว่าจริง นะคะ จริง อันเนี้ย แต่เขาก็เรียกว่าอะไรอะ เขาก็พูดคร่าวๆมานะคะว่าอย่าง สมัยก่อน นี่คืออ้อมเข้าเรื่องเลยนะ คือสมัยก่อนเนี่ยความคิดของ คนญี่ปุ่นเนี่ย เขามีความคิดว่าอย่างหน้าตารูปร่างของเราเนี่ยเวลาเกิดออกมาเนี่ยค่ะ เขามองถึงว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้า เรียกว่าสร้าง สร้างมนุษย์หรือว่าสร้างเราขึ้นมาที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ ดี เอ็น เอ คือสร้างเรามาเป็น เป็นแบบนี้ เป็นธรรมชาติดีที่สุดนะคะ คือเขาจะหลงรักในความธรรมชาติ ก็คือสิ่งที่จะเป็นเสน่ห์ ดึงดูด เพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือความสามารถความคิดนะคะ การบริหารจัดการของผู้หญิง อันนี้คือความเก่งเฉพาะตัวในแบบของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นสมัยก่อนคือเขาจะชอบความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ อย่างถ้า ถ้ามี มีคนนะคะที่แบบว่าไปทำศัลยกรรมแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเน้นไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะ เพราะว่ามองว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งน่าอายนะคะ คือ คือจะไม่บอกใครอ่ะ คือพูดปุ๊บปุ๊บถ้า ถ้าเสริมก็อาจจะนิดๆหน่อยๆ คือแบบทำแบบแทบที่จะไม่มีใครรู้เลยนะคะ อย่างเช่นยิ่งเป็นดารา คนที่มีชื่อเสียงในสังคมเนี้ยที่ต้องออกสื่อออกโซเชียลบ่อยๆเงี้ยค่ะ ถ้าใครแบบไปทำศัลยกรรมมาเงี้ย มันกลายเป็นว่าจะถูกกระแสสังคมมองเลยนะ แบบว่าอุ๊ย ผู้หญิงคนนี้ทำศัลยกรรมมานะ คือมันไม่ใช่เรื่องที่ เอ่อ เรียกว่าอะไร เรื่องที่น่าชื่นชม ใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นเรื่องที่แบบว่ามันน่า น่าอายในสังคมมากกว่า เขาก็เลยมองว่าการศัลยกรรมเนี่ยคือ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีความนิยมในความคิดของผู้ชายญี่ปุ่นเลย แต่ อันแต่ถ้าเป็นคันคันหน้าแต่ถ้าเป็นสังคมปัจจุบัน เริ่มมีการเปลี่ยนไป หมายถึงในสังคมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ อาจจะด้วยวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน เช่นหลักๆคือประเทศเกาหลี ประเทศไทยเราก็ไม่แพ้กันนะคะ ก็คือจะให้ค่านิยมเรื่องการศัลยกรรมอ่ะค่อนข้างเยอะ มันก็จะมีในกลุ่มวัยรุ่นหรือแบบวัยเด็กๆนี่แหละ คือมันก็เสพสื่อหลายๆทางใช่ไหมคะ มันก็มีความต้องการที่จะแบบบินไปเกาหลีบินมาประเทศไทยแล้วมาทำศัลยกรรมแล้วกลับไปอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะแนวความคิดแล้วประเพณีเขาของคนญี่ปุ่นมันก็ยังอยู่ มันยังมีอยู่แบบเดิมอยู่นะ คือก็ยังไม่ชอบศัลยกรรมนะคะ ศัลยกรรมก็คือใครที่ไม่เข้าใจว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็คือการเรียกว่าอ้อมอ้อม อ้อมตั้ง ตั้งเป็นข้อความไว้อะว่าเป็นการเปลี่ยนเพิ่มเสริมลด เนาะมันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลดนั่นลดนี่เสริมนั่นเสริมนี่ขึ้นมานะคะ เพิ่มตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรับหน้าตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นสังคมไทยเราอ่ะจะแตกต่างจากสังคมญี่ปุ่นนะ แต่อ้อมมองว่ามันก็คล้ายๆกันนะ อย่างเมื่อก่อนใช่ไหม ใครศัลยกรรมมานี่แบบ โอ้คนจะพูดเลยเหมือนกันแบบโอ้คนนี้ไปทำหน้ามาอย่างนั้นอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นสังคมปัจจุบันอะกลายเป็นการศัลยกรรมเนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่แบบทุกคนให้ความสนใจแล้วก็มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะคะ คือ อ่าทุกคนมีสิทธิที่จะไปทำนะคะ เพราะว่าเงินก็เงินของตัวเอง คือแล้วก็อีกอย่างคนเราจะเสริมบุคลิกเสริม รูปร่างของตัวเองให้ดูดียิ่งเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยคือมันสำคัญนะคะ อย่างอย่างในความคิดของประเทศไทยนะ ก็อ้อมจะหยิบยกมาประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนส่วนอีกข้อนึงนะคะ เป็นเสริมเล็กๆแล้วกันเนาะ นอกเหนือนอกเหนือจาก ผู้ชายญี่ปุ่นที่ชอบความเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย ราคาอาจจะมีส่วนนะ ถ้าเป็นสังคมปัจจุบันราคาอาจจะมีส่วนนะคะ อาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าการทำศัลยกรรมที่ประเทศญี่ปุ่นก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะ ราคาเขาจะมีตั้งแต่หลักหมื่นเยนถึงหลักแสนเยนเลยก็มีนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะคะ ก็อ้อมเอ่อสรุปมาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงไทย เรามีความสนใจในผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเราอยากมีเรียกว่าอยากศัลยกรรมให้มันดูดีอะไรเงี้ย เอ่อเราไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ค่ะ อันนี้คืออ้อมแนะนำนะ ถ้าเรา จะจีบผู้ชายญี่ปุ่น ยังไงอ้อมเชื่อว่าหน้าตาเราอ่ะมันก็มีส่วนอยู่แล้วแหละ ใครจะมาผิวดำๆดั้งไม่มีตาไม่สวยเงี้ย เดินไปหาผู้ชายที่ไหนก็ไม่มีใครชอบใช่ไหม แต่ว่าอ้อมเอาแนวความคิดอ้อมมาบอกตรงที่ว่าเราทำไปเถอะ เราทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเปิดเผยข้อมูลกับเขาก็ได้เนาะ รอให้ถึงขั้นที่แบบว่าเออเราแต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เราพูดคุยกันได้อะ เราก็บอกเขาก็ได้ ถึงณตอนนั้นเขาก็รับได้ปกตินั่นแหละค่ะ เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะที่อ้อมเอามาพูดคุยกันนะคะ ก็หลักๆเลยเอาเป็นความธรรมชาติไว้ก่อน แต่ยังไงก็แล้วแต่มันอยู่ที่หลักความคิดความความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยเวลาที่เราจะคบกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ นะคะ ถ้าเราแบบว่าเออคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันมากขึ้น ยังไงมันก็ไปกันได้ อ้อมเชื่อแบบนี้นะคะ โอเคก็ ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็เจอกันเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะกับรายการอ้อมนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ แล้วก็จะจะได้มาเจออ้อมในทุกๆคลิปเลย ใครมีปัญปัญหาคือข้อสงสัยข้อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ สามารถลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวอ้อมก็จะเข้าไปกดถูกใจกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของอ้อมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ